หรือคุณฟิล์มนะครับ ไฮยวนฮักยักษ์เขียวอยู่ในเสื้อสีเขียวครับผู้รักษาประตูเป็น พิทักษ์พงษ์ เรนเตอร์ เจ้าแพทริก จากขอบรั้วของดากอนจูเนียร์ ส่วนเป็นกัปตันทีมนั้นเป็นธวัชชัยคงอินนะ เอาครับเกมเริ่มครับ12 นาทีของครึ่งเวลาแรก ย้อน กลับเข้ามา พงธนิกอุดมพันธ์ ครับจากพื้นที่ของกำมราครับจากขอบรั้วของอัสสัมชัญอีกคนหนึ่งเหมือนกันนะพงธนิก ปานออกมาขนาดเส้นขึ้นมาลูกนี้ก็ แรงไปครับจังหวะสุดท้ายลึกมาถึง ผู้รักษาประตู เปลี่ยนตัวเข้าออกได้ตลอดเวลาครับ ผู้รักษาประตูเป็นแอนดรู เฝ้าเสาในเกมนี้อีกฝั่งอีกคนหนึ่งโควต้าสำรองเป็นปรับศักดิ์ศักดิ์สงฆ์ตำแหน่งผู้รักษาประตูของน้องพาวิน เอาครับมองจากนี้แล้วก็ถือว่าเป็นความหนุ่มความสดของน้องพาวินนะเจอกับความเก่าของรุ่นพี่อย่างเดอะฮักยักษ์เขียวในเกมนี้ ขนานเส้นขึ้นมาก่อนลูกนี้แล้วจะเข้าโค้งในจังหวะสุดท้าย ล้นออกไป ต่างเตะออกมาของเอนดรู ปากสั้นออกมาครับของบอลในแดนตนเองสภาพสนามที่กว้างครับ นี่ ต้องใช้ความกว้างของสนามให้เกิดประโยชน์มากที่สุด น้องพาวินในเสื้อสีน้ำเงินครับยินดีต้อนรับคุณพิสุทธิ์บุญโกยครับผม ประธานสโมสรของอันดามันภูเก็ต FC ยุคปัจจุบันเดินทางถึงสนามชมเกมกลางสนามในสนามที่แห่งนี้ด้วยครับผม
เซเว่นนาวาได้นะบายละ ดอลฟินเมื่อกี้ไม่มา
กลับมาเป็นฟรีคิกของเดอะฮักครับ น้องพาวินได้เสริมศักดิ์หลานสันเรียกตัวมาเสริมทัพอีกหนึ่งตำแหน่งจากกระบี่ ในแนวรุกของน้องพาวิน แนวรุกก็เป็น ปริญญาทัพทิมทอง กองหน้าร่างใหญ่อีกคนหนึ่งของน้องพาวินหาก็ตัดมาดูฟรีคิกลูกนี้ครับธวัชชูชื่นจิต วัดยกเข้ามายังสกัดได้ก่อนในจังหวะแรก บอลโดนตาข่ายด้านบนถือว่าเป็นบอลออกข้างทุ่มกลับเข้ามาของเดอะฮัก นี่คือคู่ที่3ของเกมการแข่งขัน ได้เป็นบอล ทุ่มกลับเข้ามา เป็นดุสิตทองแย้มริมเส้น ย้อนหลังเอาครับเสริมศักดิ์หลานสันให้ต่อที่พงษ์ธนิตอุดมพันธ์เจ้าปากีพาหนีขึ้นมาทางเส้นข้างย้อนกลับเข้าในมาอีกทีหนึ่งดึงจังหวะสวยเปลี่ยนแกนออกมาครับ สุพรชัย เอาครับ สุ แล้วลองยิงไกลลูกนี้เอาครับเจ้าเพทริกขวาหนืบติดมือเอาไว้ครับ ยังมองเห็นลูกนี้ เปิดบอลพุ่งออกมาลูกนี้ มุงสกัดก่อนจังหวะแรกจังหวะสองยังเป็นบอลของเดอะฮัก เอาครับตามมาเก็บแล้วเล่นต่อได้ในจังหวะของดุสิตทองแย้ม ลึกมาเข้าทางของเพทริก เจ้าพิทักษ์พงษ์ เลนเตอร์ ให้ธวัชชัยคงอิน ย้อนกลับมา pressing กันใหม่นี่ครับจากบอลเท้าสู่เท้าถือว่าต่อกันได้เนียนตาทีเดียวครับ สภาพสนามที่กว้างในเกมนี้ อีกหนึ่งความท้าทายของบรรดานักเตะนะครับ สองคู่ที่แข่งขันไปแล้วเริ่มจะรู้แล้วว่าสนามที่กว้างจะต้องทำยังไงในนัดต่อไปนี่คือนัดแรกของกลุ่มนี้ครับคู่ที่3เปลี่ยนแกนออกทางแท่น กว้างแล้วยกตับเข้ามาลุ้นในกรอบยังมงทิ้งออกไปได้ก่อนครับ ในจังหวะสุดท้าย ครึ่งละ12นาทีครับ เปลี่ยนตัวเข้าออกได้ตลอดเวลาที่จะจ่อคิวรอในคู่หลังเป็นกระสม CR7 จากพังงาครับเจอกับวังทรายจากจังหวัดกระบี่ที่จะแข่งขันหลังจากคู่นี้จบ เอาครับมงเชื่อมเกมตรงกลางย้อนหลังที่ธวัชชัยคงอิน หาพื้นที่ใหม่แล้วลูกนี้ดุสิตจังหวะสุดท้าย เป็นดุสิตทองแย้มครับเจอกระแทกทางด้านหลังแล้วค่อยๆสุดลงไปผู้ตัดสินจานไพโรจน์ให้เป็นบอลฟาวล์ โอ้พยายามที่จะยืนให้ใกล้บอลมากที่สุดแล้วครับเกมรับของปริญญาทับทิมทอง
เคาน์เตอร์ขายของดีละ
หาครับฟรีคิกของดุสิตทองแย้ม
ที่เราซื้อเบียร์
สรีระดีดุสิตท่านสั้นให้ธวัชชัยคงอิน
เอามาดี
เจาะตรงอ๋อครับในจังหวะสุดท้ายพยายามที่จะแทงช่องแต่แรงไปครับในจังหวะสุดท้าย เป็นบอล ออกหลังไปเลยครับลูกนี้ ตั้งเตะออกมาของเอนดรู คิปเปอร์ สั้นออกไปต่อที่พงษ์เทอุดมพันธ์ นี่ความร้อนในสนามมันจะทวีความร้อนเพิ่มขึ้นมากเรื่อย
ภูเก็ตอันดามันกันนะประตูนี้
ภูเก็ตเอนดรูก็อยู่กับภูเก็ตอันดามันซิตี้ในตำแหน่งผู้รักษาประตู
เดี๋ยวอยู่ที่นั่นมา
ตั้งเตะออกมา ทัพพงษ์ เล่นสั้นๆครับในกรอบ หาพื้นที่แล้วเจอทางฝั่งของ ปริญญาเข้าไปกดดันในกรอบเหมือนกันนะ เอาก็พยายามที่จะดันพื้นที่ขึ้นไปสูง ส่งผลให้การครองบอลในพื้นที่ตนเองอึดอัดเหมือนกันครับ
ครับก็
ต้องวางยาวเข้าใส่และยังมุงสกัดทิ้งออกไปได้อีกหนึ่งจังหวะครับเกมรับของน้องพาวิน เป็นกิติศักดิ์สุนทรวารีครับ เซ็นเตอร์ฮับตัวสุดท้ายที่ไว้ใจได้อีกหนึ่งตำแหน่งเสริมทัพให้กับน้องพาวินในเกมนี้สกอร์ยัง0-0ครับ ครึ่งทางของครึ่งแรกพงธนิกต้องลงไปล้วงต่ำเหมือนกันมงออกมาตั้งเกมกันใหม่ที่ธวัชชูชื่นจิตธวัชจ่ายออกมาติดเอาครับปริญญาตามไปไล่พื้นที่ต้อง เคลียร์ทิ้งออกมาแล้วเป็นน่าจะเป็นทัดบอลแล้วครับ ในจังหวะสุดท้าย บอลทุ่มกลับเข้ามาของ เดอะยักษ์เดอะฮักยักษ์เขียวในเกมนี้เอาครับกระดกข้ามแต่ไม่ข้ามแล้ว บอลไม่ออกเอาครับ ยังอยู่ที่ธวัชชัยคงอิน สวมปลอกแขนเป็นกัปตันทีมบัญชาการเกมในเกมรับฝากสั้นออกมาเลือกจะแหวกลูกนี้ไม่ผ่านเอาครับเสริมศักดิ์หลานสันให้ต่อปริญญา ย้อนกลับตั้งมาครับปริญญาสุนทรวารีเปลี่ยนแกนออกมาพักออกสวยและจะแปะนี้เจอธวัชชัยครับ อย่าเรียนขั้นต้นว่านี่คือฟาร์มหนุ่มฟาร์มสด ของน้องพาวินนะ กลายเป็นบอลถูกคู่ไปครับ เจ้า วันนี้สวมเสื้อต่างสีกับ พงธานิกครับ ทางฝั่งของเจ้ามาเที่ยว เกมรุกของเดอะฮัก ในเกมนี้ เป็นเจษฎาพลสาคร หมายเลข54แนวรุกของ เดอะฮัก ออกต่อเส้นข้างอีกหนึ่งจังหวะครับพงธนิกไล่พื้นที่เบียดบังแล้ว เอาครับจังหวะสุดท้ายผู้ตัดสินมองว่าเป็นการเข้าบอลทางด้านหลังของ พงธนิกนะครับ ในจังหวะสุดท้ายเรียกเป็นบอลฟาวล์ของ เดอะฮักอีกหนึ่งจังหวะ สั่งเกมสั่งการข้างสนามเป็น ขุนบอล บอลเดอะฮัก แล้วก็น้องพาวินก็เป็นคุณจีเชษฐ์หล่อประเสริฐชัย ทีมงานสตาฟโค้ชของแต่ละทีมที่จะเข้าไปอยู่ในพื้นที่ของมานั่งสำรองตรงนั้นก็ฝั่งละ3คนไม่เกิน3คนนะครับ
ขอบคุณครับไม่มา
แค่บอกมามีหน่อย
อ๋อดีไม่อยู่ดี เอาเปิดออโต้ลูป
เอาครับฟรีคิกทางเส้นข้างครับ
ออโต้ลูป ต้องใช่ไหม
ธวัชชูชื่นจิต
มันข้างใช่ไหมมันข้าง
เหลี่ยมเท้าขวาครับ
ใจพวกร่างกันเหรอเนี่ย ไม่ยอดไม่ยอดจาระบีก่อนใช่ไหม
รุ่นนี้ต้องใจ รุ่นนี้ต้องใจมัน
เปิดลึกเข้ามาแล้วเอ็นทรูที่เสาสองลูกนี้ข้ามออกไปครับ หลุดออกหลัง ดีกรีก็ตำแหน่งผู้รักษาประตูของภูเก็ตอันดามัน FC ในยุคปัจจุบันอีกหนึ่งตำแหน่งครับผู้รักษาประตูของน้องพาวินเจ้าเอนดรู ฝากออกมาเสริมศักดิ์หลานสัน เอาครับเสริมศักดิ์ นี่ก็ import จากกระบี่นะครับ สั่นออกมาลูกนี้เอาครับ ปริญญา ย้อนตั้งกันใหม่เกมบุกของน้องพาวินบุกขึ้นมาบ้างครับเจาะช่องสั้นๆหาพื้นที่นอกกรอบแล้วยกเข้ามาเอาครับเจอธวัชชัยยัดแล้ว จังหวะสุดท้ายอึดอัดเหมือนกันนะธวัชชัยนั้นเข้าถึงตัวแล้วครับ ส่งผลให้การครองบอลในรุ่นน้องในจังหวะสุดท้ายของอัสมิล ไม่ถนัดเหมือนกันก็เลยเปิดล้นออกหลังไป อัสมิง มาตาแฮ หมายเลข22ของน้องพาวิน
อัพรูปไว้
22ปากสั้นครับปริญญาหลงยิงไกลเข้ามาโอ้โหวันนี้ เจ้าเพชรทริก ยังฟ้าหนืบติดมือไม่ได้หลายจังหวะน่าจะพักผ่อนเต็มที่แหละครับ
น่าจะเซ็นสัญญากับภูเก็ตเหมือนกันนะ
เจ้าพิพักษ์พงษ์เลนเตอร์ ก็ไม่แน่ใจว่าจะเซ็นสัญญากับภูเก็ตอันดามัน เวสซิตี้อีกคนหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจ เจ้าผลงานของแพทริกเติบโตจากขอบรั้วของดากอนจูเนียร์อีกหนึ่งตำแหน่งครับผู้รักษาประตูของเดอะฮัก คือว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากหลายๆพื้นที่จากหลายเกมการแข่งขันแล้วเป็นมือหนึ่งไปครับ ความหนุ่มความสดของเจ้าแพทริกพิทักษ์พงษ์เลนเตอร์ย้อนกลับออกมาตั้งกันใหม่ธวัชชูชื่นจิตย้อนที่แพทริกเปิดโด่งจังหวะเดียวทิ้งออกมา พงธนิก ย้อนหลังให้แอนดรูได้สิทธิ์นั้นไปครับใช้ศีรษะมงคืนผู้รักษาประตูก็สามารถจะใช้มือเล่นได้ กลับมาตั้งเกมกันใหม่ครับ
ร้อนไหมครับ
กิตติศักดิ์สุนทรวารี ให้ต่อที่กิตติศักดิ์ พงธนิก สั้นๆครับปริญญาต้องลงมาล้วงต่ำแล้วเหมือนกันนะ ยกตรงกลางเจาะออกมาที่เสริมศักดิ์หลานสันธวัชชัยยังอ่านได้ลูกนี้แล้วจะโต้ขึ้นมาของเดอะฮักบ้างครับเกมตรงกลางธวัชชัยทิ้งหลังบ้านจ่ายต่อด้านเส้นข้างแปะหนีแล้วพาหนีปริญญาในจังหวะสุดท้ายเอาครับจะเข้าโค้งอยู่แล้วครับ แต่ก็เป็นบอลฟาวไปครับลูกนี้ปริญญา กลับมาเป็นฟรีคิกของ เดอะฮักครับอะไรมาโอ้
ไม่ต้องเกณฑ์เตี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
เสียงโลกขึ้นนัด ขอบคุณทีมงานเครื่องเสียงของไฟกายขันที่เอาเครื่องเสียงชุดใหม่ ชัดเจนและผู้ตัดสินเป่าจบเกมในครึ่งเวลาแรกครับ ยังไม่มีสกอร์เกิดขึ้นบอลยังอยู่ในกลางสนาม เอาครับจะกลับมาลุ้นกันต่อใน 12 นาทีของครึ่งหลังขยับภูวนาถบุตรหมันลงไปเสริมทัพครับสายธรรมชาติรวมไปถึงเฉลิมพลเกตเมือง พนักงานดับเพลิงจากท่าอากาศยานภูเก็ตในพื้นที่ของต้นไม้ขาวอีกคนนึงครับ นี่เปลี่ยนตัวเข้าออกได้ตลอดเวลาครับส่งรายชื่อเข้ามา18แก้ไข15คน แต่เสริมศักดิ์หลานสันยังอยู่ครับในสนามถูกกลับเข้ามา ภูวนาถบุตรหมัน หาพื้นที่เสริมศักดิ์หลานสันเบียดบังแยกได้ลูกนี้เอาครับเกมของน้องพาวินให้ต่อเฉลิมพลเกตเมืองซ้ายลงเจ้าปากีแล้วโอ้โหลูกนี้บอลมันโค้งหนีกรอบครับในจังหวะสุดท้ายเอาครับถือว่าเปิดหัวใน ต้นเกมของครึ่งหลังจบด้วยการยิงดอกนี้ใกล้เคียงครับ ตั้งเตะออกมาของพิทักษ์พล แล้ว วางลึกออกมาลูกนี้ เอาครับในจังหวะสุดท้ายเป็นผู้ตัดสินให้เป็นทัชบอล ทุ่มกลับเข้ามาเอาครับบอลของ เดอะฮักฝากสั้นออกมาทางเส้นข้างแล้วติดเครื่องเลยครับไปเองไปต่อเข้าขวาขวาหักเข้ามาดอกนี้แล้วโอ้โหเอาไปไม่สุดดอกนี้ในจังหวะสุดท้าย กึ่งยิงกึ่งผ่านเข้ามาครับจะให้กับจักรพงศ์ เห็นธวัชชูชื่อจิต ถ้าลุกขึ้นมาในจังหวะสุดท้ายครับเกมของเดอะฮัก เป็นเอกรัตน์เจริญกุล ฝากสั้นอีกหนึ่งจังหวะครับก็ได้ ธวัชชูชื่นจิต เป็นเซนเตอร์ฮับตัวสุดท้ายของยักษ์เขียวในเกมนี้ถ้าจำไม่ผิดก็ปัจจุบันอยู่กับพัทลุง FC เอาครับฝากสั้นออกมาทางเส้นข้างให้ต่อออกมาทางริมเส้นเอกรัตน์เจริญกุลเปลี่ยนแกนข้ามฟ้าออกมาแล้วหมุงชงลูกนี้เข้าซองของเอนดรู ครับ
สลับกัน
ตั้งเตะออกมาของ พิทักษ์พลเลสเตอร์ เอาครับยกโด่งออกมาแล้วลูกนี้ บอลโดนตาข่ายด้านบนเป็นบอลออกข้างแล้วครับ ทุ่มกลับเข้ามาของน้องพาวิน ขอบคุณข้อมูลของคุณดุสิตครับ77นั้นเป็นทวัฒน์ชูชื่นจิต แก้ไขข้อมูลนิดนึงครับเอาทวัฒน์เป็น เอาครับมาต่อในจังหวะสุดท้ายเข้ามือของ ผู้รักษาประตูยังเซฟได้ดีดลูกส้นก็ไม่มีใครเติมขึ้นมาลูกนี้ ฝากสั้นออกมาอีกหนึ่งจังหวะครับ กิติศักดิ์สุนทรวารี ให้ต่อเฉลิมพลเกตเมือง ให้เฉลิมพลอีกครั้งครับเชื่อมเกมกับ เจ้าปากีเครื่องเกมมาด้านข้างเอาครับย้อนกลับใหม่ค่อยๆจะเคลื่อนคลานขึ้นมาครับการเพสซิ่งชิงเท้าสู่เท้าของน้องพาวินสกอร์ยัง 0-0 ใช้เฉลิมพลเกตเมืองออกไปต่อภูวนาถบุตรหมันเหลี่ยมเท้าซ้ายแล้วจะแหวกลูกนี้ยังไม่ผ่านธวัชชัยคงอิน กัปตันทีมของเดอะฮักยักษ์เขียวในเกมนี้ เอาครับปลายเท้าจับบอลพลาดเข้าทางของเฉลิมพลเกตเมืองการแทงเข้าตรงกลางที่ภูนาถหมันซ้ายภูนาถง้างตือธวัชชัยให้ต่อเสริมศักดิ์หลานสันตามช่องขึ้นมาทางริมเส้นแล้วลูกนี้ยังอยู่ครับหาพื้นที่ใหม่เกมของน้องพาวิน ย้อนกลับออกมาที่เฉลิมพลเอาก็เปลี่ยนไป2ตำแหน่งเกมบุกเริ่มจะดูดีขึ้นครับขยับภูนาถจากซ้ายขึ้นมาทางขวาแล้วซัดดอกนี้ยังติดบล็อก เปลี่ยนตัวเข้าออกได้ตลอดเวลาครับนี่คือบอลมาราธอนแล้วความร้อนมันจะทวีความร้อนขึ้นไปเรื่อย ด้านล่างเป็นพลาสติกแล้วมันไม่มีความชื้นสัมผัส นักกีฬาค่อนข้างจะร้อนแล้วครับสวมใส่รองเท้า ร้อนถึงร้อนมากครับร้อนบวก2ร้อนจากความร้อน ทางด้านบนแล้วก็ความร้อนสะสมบริเวณพื้นสนามที่เป็นเม็ดพลาสติกในเกมนี้ เอาครับส่วนใหญ่เขาจะแข่งขันในช่วงตอนหัวค่ำหรือช่วงบ่ายแหละครับแต่นี่คือมาราธอนจัดให้เตะในตอนกลางวันคิดดู คู่หลังที่จะจ่อคิวรอเป็นกระสม CR7 กับวังทรายครับในคู่หลัง ยัดเข้ามาลูกนี้ยังติดครับ แล้วจะสวนกลับขึ้นมาของภูนาถบุตรหมันเกมของน้องพาวินดึงจังหวะเปลี่ยนแกนออกไปสวยครับหาพื้นที่เข้าขวาดอกนี้แล้วยิงเอาครับปลายมือของ พิพัฒน์พงษ์ ปัดทิ้งออกไปได้เยี่ยมดอกนี้ ยังปฏิเสธ ลูกยิงลูกนี้ไว้ได้สวย ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับเข้าชมเกมการแข่งขัน TARPBAR CUP ครั้งที่1บอลเงินแสนของจังหวัดภูเก็ตอีกหนึ่งรายการ ภูวนาถเรียกเข้ามาดอกนี้เฉลิมพลให้ต่อพงษ์นิกแล้วซัดโอ้โหยังมองเห็นทุบทิ้งอีกหนึ่งจังหวะบอลสองยังเก็บตกได้อีกทีหนึ่งพาหนีขึ้นมาใหม่ให้ต่อภูวนาถหาพื้นที่ยกเข้ามาติดบล็อกยังไม่ผ่านธวัชชัยคงอินดิ้นหนีอีกทีหนึ่งแล้วแปลเข้ามาหายพื้นที่อีกครั้งหนึ่งแล้วจะอาละมะ
อะไรมา
โอ้เอาครับจังหวะสุดท้าย ยินดีต้อนรับเจ้าไก่ ไร้วิญญาณด้วยครับผม รับเป็นเพื่อนแล้วนะใน Facebook นะไก่ไร้วิญญาณครับผมวันนี้
น้ำเป่ากินนักขวด
ไม่ ได้มาเปล่ามีวุ้นมะพร้าวมาให้ทีมงานด้วยครับขอบคุณครับผม เจ้าไก่ครับ
ข้าวกินข้าวเดี๋ยวอร่อยแล้วนี่ไอ้
หาครับตับมาลุ้นกันต่อแล้วยกออกมาสามเหลี่ยมมุมธงเม็ดด้วยดอกนี้แล้วเจอเหลี่ยมรุ่นพี่นี่ครับโอ้โหจังหวะสุดท้ายแล้วล้มเหมือนจริงมากเลยเจ้าน้องดอกนี้อะไรมา <laughs> เรียกเป็นบอลฟาวครับฟรีคิกของธวัชชัย แล้วยกออกมาแม่ลึงจังหวะสุดท้ายเอาบอลลงพื้นไม่ได้เล่นต่อไม่ได้ลูกนี้เสียของออกหลังไป เป็นจักรพงศ์ ในจังหวะสุดท้ายครับ มาต่อที่เฉลิมพลสนามมันกว้างครับแล้วการขึ้นลงถือว่าถ้าขึ้นไปแล้ว มาโอกาสแปร เอาครับ1-0ของน้องพาวินครับ
ไอ้ พอว่ากูมานี่มันแกงโยวิแต่พอกูมาบางยิงเลย
เป็นน้องพาวินโอ้พอเจ้าไก่มาครับนู่นนี่ครับ
เอ้ย
โอ้แสดงว่าอินลามูดีมากครับผม
องดีครับอง
เจ้าไก่อองครับเจ้าไก่มาน้องพาวินยิงเลยครับ
ดีองดี
โอ้ถือว่า ได้ความอ๋องไปครับ
ได้ยินแล้วนี่เดี๋ยว
เจ้าไก่มาเป็นคุณากรครับ ซัดลูกนี้ให้กับน้องพาวินขึ้นนำครับ1-0คุณากรคงเพชรศักดิ์1-0เดอะฮักถือว่าพวกเขามีโอกาสหลายๆจังหวะเหมือนกันแหละครับ โอ้ครึ่งหลังกลายเป็นการแก้เกมของ จิเชษฐ์เหล่าประเสริฐชัยแก้ออกมาดีทีเดียวครับตักโด่งเข้ามาแอนดรูปัดมือเดียวก่อนแล้วก็ อัลมาโอ้โห
เดี๋ยวกูตอบไปเลยนู่น
ยังมองเห็นแล้วยังเซตได้ครับแอนดรูปัดออกมาก่อน
มือเดียวไม่เอา
ภูวนาถบุตรหมัน เรียกเป็นบอลฟาวครับ
เนี่ยปือเดียวบ้าอย่างแม่ปือ
ได้เป็นฟรีคิกออกมาครับ
บัง
ฝากสั้นๆอีกหนึ่งจังหวะครับหาพื้นที่แปะหนีคล้องหนีได้เอาก็ออกนำแล้ว 1-0 น้องพาวิน เป็นชื่อลูกชาย ของคุณพิสุทธิ์บุญโกยเลยครับ เจ้าพาวิน ฝากสั้นออกมาอีกหนึ่งจังหวะ เอาครับกลับมาครองบอลเด่นตนเองครับกิติศักดิ์สุนทรวารี ให้ต่อเฉลิมพลเกตเมืองภูวนาถบุตรหมันย้อนหลังกิติศักดิ์นี่แหละครับสนามมันกว้างแล้วขึ้นนำ 1-0 กลับมา pressing เลยตอนนี้แล้วธวัชชัยดันขึ้นมาสูงไล่พื้นที่แทงออกมาดอกนี้เล่นเดอะฮักโอ้โหกิติศักดิ์มาเจ้าจังหวะนี้ขวาหักข้อมาติดบล็อกแถว2และโดนสวนเอาครับภูนาถบุญหมันให้ต่อเฉลิมพลเกตเมืองเฉลิมพลหาพื้นที่ฝากต่อเท่าปากีทางริมเส้นแล้วไหลตรงกลางอีกหนึ่งจังหวะกลับมามีเข้าซ้ายพลิกเข้าขวาอีกทีหนึ่งแล้วให้ต่อที่เฉลิมพลเกตเมืองอีกหนึ่งจังหวะเอาครับได้ต่อพงษ์ธนิกอุดมพันธ์ไล่พื้นที่ออกมาโต้กลับขึ้นมาดอกนี้ยังจบไม่ได้เอาครับถือว่าลงมาไล่กันเร็วเหมือนกันเดอะฮักตามหลังอยู่0-1ย้อนที่กิติศักดิ์สุนทรวารี ต่างกันมาที่แอนดรู เฮกูสันเปลี่ยนออกไปใหม่ให้เฉลิมพลขอบคุณข้อมูลของกูไก่ด้วยครับผมฝากให้ต่อที่ภูด้านบุญหมานทางริมเส้นอีกหนึ่งจังหวะ 1-0 ได้เปรียบทันทีอ่ะนี่ เจอบีบเจอไล่ก็นี่ครับสนามมันกว้าง แอนดรู รักษาความได้เปรียบแล้วเก็บ3แต้มได้หรือเปล่าเกมของน้องพาวินในเกมนี้กิติศักดิ์สุนทรวารีพาหนีแล้ว <laughs> เอาครับจังหวะสุดท้ายเหลี่ยมกองหลังเหลี่ยมของรุ่นพี่ เรียกเป็นบอลฟาวครับกิติศักดิ์สุนทรวารี ยกตรงกลางที่เฉลิมพลจับบอลลงพื้นเยี่ยมไปต่อทางเส้นข้างเอาครับ คุณอานุกร ไปต่อทางเส้นข้างภูนาถบุญมันแล้วเล่นงานเสาแรกทุบทิ้งออกมาก่อนจังหวะ2ตกพื้นลูกนี้ต้องเคลียร์ทิ้งออกมา
ต่อเดี๋ยวต่อตักต้มข่าไก่มาให้นะทำด้วย
ขอบคุณทีมงานเจ้าไก่ครับผม ไก่ไร้วิญญาณวันนี้ครับยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่สนามแกรนด์อารีนาโบ๊ทลากูนแห่งนี้ครับผม กลับมาเป็นบอลทุ่มของน้องพาวินนะ สรยุทธ เชยชื่นจิตเปลี่ยนแกนออกมาแล้วเจอไล่เสริมศักดิ์หลังสันเอาความเก่าของเสริมศักดิ์หลังสันไปช่วยงานตรงกลางนี่คือการแก้เกมและการปรับทัพของทั้งสองทีม และน้องพาวินพวกเขานำแล้ว 1-0 มาต่อเอาความสดของเจตาพรสาครลงไปเสริมทัพอีกหนึ่งตำแหน่งครับเจ้ามาเที่ยว ในช่วงท้ายเกมของครึ่งเวลาหลัง นั่นหมายความว่าคู่หลัง กระโสม CR7 กับวังทรายมีเวลาที่จะเตรียมความพร้อมไม่มากแล้วเหมือนกันมาแล้วครับเสื้อสีฟ้าทีมงานของวังทรายจากจังหวัดกระบี่พร้อมแล้วเหมือนกัน ยินดีต้อนรับเจ้าซอบัตด้วยครับ ซอบัตมัดหลิม ที่จริงพาแฟนแล้วมาขายของนี่ก็ได้นะซอบัตนะ หยุดเกมเพื่อจะดูอาการบาดเจ็บของน้องพาวินนะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านครับเข้าสู่ แกรนด์อารีนาบูธลากูนแห่งนี้ครับอีกหนึ่งรายการของจังหวัดภูเก็ตเป็นบอลเงินแสนอีกหนึ่งรายการนะ16 ทีมแบ่งออกเป็น4สายสายละ4ทีมแต่ละทีมเตะกัน3นัดครับ แต่ท่านผู้ชมที่ไม่สามารถจะมาดู สดๆในสนามก็จะสามารถจะเข้าไปดูในเพจของ นอกสนามมีเดียภาพและเสียงชัดเจนหรือไม่รายงานเข้ามาด้วยนะครับขอหัวใจรัวๆให้กับTARPBAR CUP ครั้งที่1ของคุณธนศักดิ์ ไฮยวนกุล นะครับแล้วก็ขอว้าวตัวสีส้มๆให้กับทีมงานนอกสนามมีเดียเข้ามาด้วยครับ หัวใจสีแดงกับว้าวสีส้มมันคู่ขึ้นมาคู่กันแล้วมันจะสวยงามเอาครับตัดมาชมกันต่อในสนาม เสริมศักดิ์หลานสันเชื่อมกับกิตติศักดิ์สุนทรวารีพาหนีออกมาเฉลิมพลเกตเมืองเสริมศักดิ์หลานสันนี่ครับเอาฟาร์มเก่าของเสริมศักดิ์หลานสันไปเสริมทัพหลังจากที่พวกเขานำ 1-0 เฉลิมพลออกมาทางริมเส้นเส้นหลังสุดเส้นได้เปรียบให้เล่นต่อออกมาขนานเส้นขึ้นมาใหม่ทางด้านข้างเกมของน้องพาวินจะไปต่อลูกนี้เดือฮักกลับมาแย่งได้ฝากตัดเข้าในเอาครับสวนกลับขึ้นมาเดือฮักยังติดเสริมศักดิ์หลานสันกิติศักดิ์สุนทรวารีฟูหูไฟสวยเสริมศักดิ์มีพื้นที่ลำเลียงบอลขึ้นมาตรงกลางยังไปต่อยังไปได้แล้วจะแหวกลูกนี้อัลลามา ผู้ดับเครื่องชนเลยครับในจังหวะสุดท้ายถือว่าไปกับบอลได้เยี่ยมอีกคนหนึ่งครับเสริมศักดิ์หลานสันสีเสื้อของวังทรายแต่ตบปากรับคำแล้วก็เซ็นสัญญาเล่นให้กับน้องพาวินในเกมนี้ เอาครับ โอ้ถือว่าอยู่ที่การแก้เกมและการวางตัวของทีมงานสตาฟโค้ชนะ จะแก้ออกมายังไงเกมแต่ละเกมแล้วเกมนี้เมื่อพวกเขาขึ้นนำก็ขยับความเก่าของเสริมศักดิ์หลานสันเสริมทัพลงไป คู่กับกิติศักดิ์สุนทรวารีมองตารู้ใจครับ หยุดเกมเพื่อจะดูอาการบาดเจ็บของกิติศักดิ์ มีน้องชายอีกคนหนึ่งไปสอบถามอาการอยู่ครับไหวไหมบัง โอเคไหมไม่เยอะแล้วเวลาไม่เยอะแล้วครับผม บอลนำขอเปลี่ยนเลยครับ เป็นรอยแผลเก่า ที่ สะสมจากการได้รับบาดเจ็บจากแต่ละสนามเพราะฉะนั้น เจอนิดเจอหน่อย เจอนิดเจอหน่อยก็ เจ็บ ทีมงานจาก นายหยง อันดับ3ของนายหยง 2022 อีกคนนะครับกิติศักดิ์สุนทรวารีถูกเปลี่ยนออกมาพัก หายเจ็บสามารถจะลงกลับได้ใหม่มาดูฟรีคิกลูกนี้ของภูนาถบุญหมัน ซัดติดกำแพงมุงทิ้งออกมาก่อนในจังหวะแรกบอลลงพื้นเจอไล่พื้นที่ลำเลียงบอลขึ้นมาเจอภูนาถแล้วภูสินย้อนหลังมาฟาวในจังหวะแรกจังหวะโดนสกิดของดุสิตทองแย้ม แล้วฉวยโอกาสวางออกมาแม่นไม่นิดแล้วแต่บอลลงพื้นพลาดห่างตัวไปแล้วแปะนี้ห่างตัวเสริมศักดิ์หลานสัน ลงมาช่วยงานแล้วเอาครับภูสินเป่า จบเกมเป็น3แต้มของคงเพชรศักดิ์ ขึ้นสกอร์ให้กับน้องพาวิน